สวัสดีครับ พบกับ iTOOLMart.com ครับผม วันนี้เราจะมา review ลูกหมู 4 รุ่นครับ ของ MAKTEC ครับผม ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกัน รุ่นแรกครับ MT91A รุ่นนี้สวิตช์จะอยู่ทางตูดนะครับ สวิตช์ตูด วัตต์จะอยู่ที่ 540 วัตต์ครับผม Make in China ครับ ครับ ราคาน่าจะย่อมเยาที่สุดนะครับ ส่วนรุ่นต่อไปครับ MT954 รุ่นนี้ยอดนิยมเลยครับผม รุ่นนี้จะผลิตในประเทศไทยนะครับ ซึ่งกำลังวัตต์เนี่ยจะอยู่ที่ 570 วัตต์ครับ รอบจะอยู่ที่ 12,000 รอบต่อนาทีนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ MT960 รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่รู้สึกว่าตัวเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างเบาบาง ซึ่งสามารถทำให้จับถนัดมือดูเทียบกันนะครับสองรุ่นนี้ รุ่นทางขวามือของผมค่อนข้างจะจับถนัดมือสำหรับคนมือเล็กๆได้สบายครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 720 วัตต์นะครับสำหรับ MT960 มารุ่นสุดท้าย MT958 ตัวนี้วัตต์อยู่ที่ 710 วัตต์นะครับผมแต่รอบเนี่ยรอบจะอยู่ที่ 11,000 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้จะมีตัวพิเศษก็คือไอตัวมือจับ ซึ่งใน 3 รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ครับผม ก็สำหรับการ review ลูกหมูหรือเครื่องเจียร์ MAKTEC ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม